สวัสดีครับเพื่อนๆที่ต้อนรับเข้าสู่ TomahawK Channel นะครับ อยู่กับโหมดของ MOBA 5v5 นะครับ ก็สายไต่แรงที่ผมชอบเล่นมันนี้ก็มีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ moren นะครับ เล่นเก็บเม็ดก็เล่นแบบชิวๆแหละเพราะว่าไม่มีคนแย่งเราเล่นนะครับ แป๊บเดียวก็ติดลำดับจังหวัดลำดับประเทศนะครับ ถ้ามีเวลาเล่นจริงๆนะครับ แป๊บเดียวนะครับตัวนี้ แต่ความยากของมันก็คือ มันเกิดช้าเนี่ยมันเป็นช่วงโอ้โหติดบั๊กแบบนี้ไม่ดีแล้ว คลิปหายระหว่างทางนะครับซวยเลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยยังไม่หลุดวงนะครับ ก็ถามว่าเสียเวลาไหมก็เสียอยู่นิดนึง โอ้โหนี่อันนี้เสียเวลาแล้วเพื่อนนี่ อะไรของมันวะเนี่ย โอ้โหแบบนี้คือเสียเวลาเลยเพื่อนโคตรซวย ช้าไปเลยนะครับตอนนี้ครับปูตรงกลางก็จะไม่ได้นะครับ คลิปก็จะเสียตรงกลางอีกนะครับ อันนี้คือเสียหายเยอะเลยนะครับตอนนี้นี่ โอ้โหได้หายไป2ตัวนะครับ ต้องไปเอาปูชดเชยละ อันนี้คือเราช้าไปแล้วครับตอนนี้นี่ เอาตรงกลางด้วยแล้วกัน อันนี้ทีมเราจะจนไปเลยครับตอนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าแบบมันไม่มีการบวกกันอะไร การตายกันอะไรแบบนี้ก็ไม่เสียมากนะครับ แต่ว่าประเด็นคือเมจจะจนนะครับตอนนี้ เมจจะจนนะครับ ต้องไปเอามังกรให้เมจให้ได้นะครับ ถึงจะกลับสู่สภาวะปกตินะครับตอนนี้ นี่ต้องรีบเคลียร์คีปให้คีปมันดันสูงแล้วก็ไปเอามังกรนะครับรีบไล่ให้ฝั่งเขาเจ็บเยอะๆนะครับ เจ็บหนักๆนะครับ โอเคเพื่อนทีมเราโถมเยอะกว่านะครับ ทีนี้ แนะนำว่าให้รีบมาเอามังกรนะครับ นี่ครับนี่ให้เอามังกรเพื่ออะไรเพื่อให้เมจเรารวยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเมจไม่มีเงินนะครับ อ๋อเพื่อนโอ้โหแบบนี้ไม่น่าไหวว่าต้องปล่อยแล้วครับโดนไถเข้าไปในป้อมเลยนะครับ แครี่อยู่ต้องอยู่คนเดียวแล้วตอนนี้เพื่อน เราต้องทำตัวเองให้รวยให้เร็วที่สุดนะครับตอนนี้ อุ้ยดีนะเขาตีไม่โดนปูไม่งั้นนี่เซ็งเลย เซ็งแน่ๆนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของการหาเงินนะครับ ให้รีบหาเงินเลยแหละ ส่วนมากนะครับผมจะ โอ้แบบนี้น่าจะตายวะ มาบล็อกให้ โอ้ย เอ้า สามารถบล็อก damage ให้ ก็ยังโดน มีเพื่อน creep กลางเข้าด้วยนะครับ ป้อมกลางยิ่งเป็นป้อมที่สำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าป้อมกลางแตกนี่คือไหลยาวเลยแหละ แต่ว่ามันต้องมีไอเทมคีย์มาช่วยด้วยนะครับ ไม่งั้นตีไม่เข้านะครับ moren ช่วง late game ก็จะได้เปรียบในเรื่องของมันเป็นเกาะนี่แหละ เกาะถึก โหดีนะที่ยังฆ่าได้นะครับ จังหวะนี้ต้องไถเอาป้อมแล้วแหละเพื่อนผมว่า นี่เห็นปะ ulti ไล่ไปเลยนะครับ คลิปใหญ่ตรงกลางไม่มั่นใจว่าจะทันหรือเปล่านะครับ โอ้โห เสียคลิปใหญ่นะครับ ก็เงินเยอะพอสมควรนะครับ แต่ว่าก็ได้เป็นป้อมมาแลกมาก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แต่ว่าขนาดแรกยัง skill ไม่ค่อยเข้าเรา ถ้าว่าเกาะเต็มแบบนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับ ช่วงนี้ช่วงหาเงินนะครับ ทำตัวเองให้ รวยเข้าไวนะครับ มังกรก็จะเกิด แต่ว่าป้อมกลางก็จะเกิดนะครับ ไถครับ ไถให้หมดนะครับ โอ้โห ทีเดียว เสียดาย ไม่น่ารอดอะเพื่อนแบบนี้ แต่ผมก็จะตายด้วยตอนนี้ โอ้โห นั่นไง ว่าแล้วไง ไม่น่ารักเพื่อนเลยนะครับ เกาะมันไม่มีไง จริงๆเกมนี้ถ้าฮายาเตะเราเล่นโหดเนี่ยก็สบายเลยแหละ เพราะว่ามันเล่นง่ายนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ผมจะเล่นแบบใจเย็นนะครับ สงสัยต้องเอามังกรให้ทีมแล้วตอนนี้ โอเค ก็ถือว่าได้อยู่นะครับ เก็บให้หมดทุกเม็ดนะครับ พวกปูพวกอะไรนะครับ นี่บางทีก่อนเข้าไฟอาจจะตีพวก dark พวกอะไรแบบนี้เก็บ stack ก่อนนะครับ แล้วค่อยเข้าไฟนะครับ จะคุ้มกว่านะครับ นี่เพื่อนเราต้องรีบตีดูดเลือดคืนนะครับตอนนี้ เสียดายไม่มี buff แดงนะ อุ้ยอุ้ย เอาเพื่อนทำสวยเฉยนะครับ โอ้โห มันจะคิวได้แต่ไม่ได้สักตัวเลยครับ เดี๋ยวให้โฟกัสที่ป้อมก่อนนะครับ moren ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตีป้อมเร็วนะครับ นี่นะครับ มีจังหวะก็เอา dark เอาอะไรนะครับ รีบขึ้นบ้านดีกว่านะครับ โซโล่คนเดียวสบายอยู่นะครับ เพราะตัวนี้มันดูดเลือดแรงนะครับ เนี่ยถ้าได้ก็โอเคนะครับ ก็พยายามย้ำเลนตรงกลางบ่อยๆนะครับ ส่วนมากก็เนี่ยแหละหาเงินไปวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ หาเงินวนไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้จะติด debuff ของตัว dark นะครับ
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice.
Left a message in the cloud. They are free to roam above the sea, and their story stays with me like a haunting melody.
อุ้ยเกือบ
What do spirits say?
เอาถือว่าเขาพลาดเองแหละ
What do spirits say in the darkest day? What do spirits say?
นี่พยายามหลบอยู่ในหญ้าไว้ก่อนนะครับ ถ้ามีเกาะเต็มบางทีแพนด้ายังฆ่าเราไม่ได้เลยนะครับ นี่ตอนนี้เกาะเริ่มหายแล้วตอนนี้ เพื่อนแบบนี้เยอะไปเยอะไป
When the mist is all but gone, there's something inside the water. Don't know where they're coming from. They are
ตัวเรามันก็จะเล่นยากกว่าฮายาหน่อยนะครับ
to roam
ฮายามันมี skill หนีไงเราไม่มี skill หนีนะครับ มีแต่แบบพร้อมยืนชนอย่างเดียวนะครับ
me.
ก็เรียกว่าต้องใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ
Melody. What do spirits say? What do spirits say in the darkest day? What do spirits say?
บางทีคิวได้ก็แลกกันไปนะครับ มันต้องอยู่ที่เวลาและอยู่ที่แบบจังหวะด้วยแหละบางทีนะครับ ในการเข้านะครับ เข้าออกเป็นจังหวะอะไรแบบนี้นะครับ รอบนี้ฮายาเตะอิสระมากๆนะครับ เทนนี้ไม่ได้เกิดแน่นอนนะครับ เพราะตัวนี้มันไถเป็นทุรเมตนะครับ แต่ว่าทีมเรานี่ฆ่าแบบรัวๆเลยนะครับ มาแบบนี้ก็สวยสิครับนี่ โอ้มีล้างด้วย ก็ถือว่าดึงสวยนะครับ ได้ธนูเจาะเกาะแล้วครับตอนนี้สบายแล้ว เดี๋ยวต้องไปสมทบกับทีมว่าค่อยๆดันคลิปขึ้นมานะครับ พยายามเล่นรักษาระยะห่างเข้าไว้นะครับ เดี๋ยวรอจังหวะคลิปเข้าบ้านนะครับรีบตีป้อมเลยนะครับถ้าได้นะครับ ยังไม่ทันได้ตีเลยเพื่อน โอเคได้ละ หนึ่งทาง โอ้โหตายเฉย อาจจะต้องเอา dark นะเพื่อนถ้าได้ dark น่าจะการันตีแหละว่า จะขึ้นบ้านได้นะครับ ตอนนี้เราก็ได้แล้วล่ะหนึ่งทางนะครับตรงเลนสำคัญด้วยนะครับเลนกลางนะครับ โอ้โหโดนเห็นปะ ถ้าแก๊กมันยืนกันแบบนี้ให้ก็สบายนะครับไม่มีอะไรนะครับ นี่ดึงมาสวยด้วย โอ้โหโดนกลางวงแบบนี้สวยละสวยละ ได้มาหนึ่งตัวก็จริงแต่ว่าเสียเยอะมากนะครับ อาจจะต้องยอมเสียตรงกลางไปก่อนนะครับก็ถือว่า สูสีกันอยู่นะ โอ้ทีมทำได้สวยนะครับ นี่ฮายาเตะมันตัวแก้ทางเทนอยู่แล้วนะครับนี่เรียบร้อยเลยเพื่อน อ้าวได้กินฟรีนะครับจังหวะนี้นะครับ แลดแลดแลดด้วย เดี๋ยวให้ทีมบังให้นะครับยังคนเราเยอะกว่านะครับ ก็อาจจะต้องดันขึ้นทุกๆทางพร้อมกันนะครับ ดันขึ้นหลายๆทางพร้อมกันนั่นแหละจะได้แบบเล่นง่ายๆนะครับเวลาไฟนะครับ นี่ถ้าตีป้อมแล้วก็รีบตีนะครับหาจังหวะจบไปเลยนะครับ เน้นแบบเล่นง่ายๆไปเลยนะครับ เห็นปะคิวคนได้ก็คิวตีป้อมได้ก็ตีนะครับ หาเงินไปเลยนะครับ อ่ะวันนี้ก็จบแล้วนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำมาทางการเล่น moren jungle เบื้องต้นนะครับ เพื่อนๆก็ลองหยิบไปเล่นในแบบของตัวเองดูนะครับ อยากให้ทำตัวไหน เข้ามาได้นะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ว่าจะเป็น combo ฮีโร่ตัวไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ ก็ได้ MVP เฉยนะครับ ไอเทมก็สายปกติเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สายตีเร็วเจาะเกาะนะครับ